แต่ละเมืองฟันนะ อย่าทนกีจะกลับโมแม่นะ
เนาะติดเฮ้ย มือจอ สลาเชงเลยนี่ มือจอ บอลถ่ายเองถ้ากินมันโมโมเองติดนี่สลาเชงเลย สลาเชงเลยยังเหมือนกายใจมันจัง สัตว์นางเมียนตุกอ้อยนี่มือจอหนูสลาเชงมีไหน ไม่เหลือเลยครับผมคือ โล่งไปเลยครับผมสะอาดเลยครับเนี่ย เรียบเป็นหน้ากลองเลยครับผม เห็ดจะเหลือไหมนี่ โทรให้ตายเถอะ หน้าคนที่มา อ่า โกยก่อนนะครับผมโอ้โห ครับ
เออ อะไร
สุดยอดจริงๆโอ้ น่าจะพากันได้เยอะมากแน่นอนนะครับดูดูแต่สภาพครับผมโอ้โห ก็นึกว่าไก่ป่าแน่นอนดูไอ้คนชื่อตรงได้จนแต้มดูเลย โอ้นู่นมือนู่นมือนู่น
ก็แบบมานู่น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 มือมือมือ
เตรียมไปได้เบียร์เลยนะ
มือ
มันมันมันไปกอบทุกไอ้มูดมามาเวกอย่าเปรกนี่
เดี๋ยวมากาตุยมกอบรูนี่
โอ้สุดยอดจริงๆดูดิ มาตรฐาน ว่าโคตรสุดอะเนี่ยเต็มกำมือเลยครับเอ๊ะนี่ดูนี่
เต็มงำมือไปหน้าตัว
เห็ดเพาะครับผมมาเด้อพี่น้อง มาเอาแดดเขาครับผมแดดเขาเนี่ยครับ
ผู้ชายมือสอง
โอ้โห ยับแมนเตนให้มือประไดปุ่นนี่บานจะแตกเต้นได้ผู้ชาย สุดยอดภาคอีสาน ทุกวันนี้ก็ ป่าก็มักจะ สะอาดแบบผิดปกติ แต่ว่าใบไม้ยังเหลือปกติครับผม มัน มันเหมือนแบบ ไก่ไก่มา ไอโกยครับผมโกย นี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงเลยครับผม ช่วงนี้ครับน่าน่าจะ ได้เยอะอยู่ครับดูไปเห็นไหมครับ สถานการณ์ครับเนี่ย ดูครับ โอ้โห อันนี้คือจะเอาข้าวมาหว่านเนี่ยก็ได้เลยนะครับผมเนี่ย โอ้โหแบบสุดยอดเลยครับนี่ครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่ครับ นั่นแหละได้แล้วหนึ่งอันครับนั่นน่ะ โอ้สุดยอดจริงๆ อืม น่าจะพากันได้ไม่น้อย น่าจะเยอะมากเลยพากันได้เยอะๆแยะเลยนี่ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ โอ้ วันนี้ก็มาเดินหาผู้ชายนะครับผม มาเดินหาผู้ชาย อุ้ย เจอแล้วเจอแล้วผู้ชายว้ายผู้ชาย เนี่ยผู้ชาย อร่อยแน่นอนครับผมผู้ชายแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ เนี่ย ทุกคนอ่ะเคยกินเปล่าผู้ชาย โอ้ย กินกับน้ำจิ้มจิระโดงอ่ะแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ <laughs> ยูฮู เพาะจ้าเห็ดเพาะ นี่ครับไปช่วงเย็นแล้วครับก็ พอได้ครับลูกใหญ่ๆเลยครับเนี่ย สุดยอดภาคอีสาน มาตรฐาน โอ เอส โอ แน่นอนครับทีมงานเรา ดูแหล่งดูแหล่งเก็บไว้แล้วเก็บลูกไว้แล้วฝนตกอีกสักสองสามวันก็โอเคอยู่ เราก็จะไปหา มันจะไม่บอกใครครับผมจะแอบไปสองสามคนสองคนคนเดียวอะไรประมาณนี้ อ่าสุดยอดเลยเห็นไหม ลูกใหญ่ๆ โอ้ย ลูกใหญ่ๆเลยครับ สวยๆสวยๆเลยไซส์คัดไซส์เลยครับเนี่ย หอมครับเห็ดเห็ดเพาะนี้หอมจริงๆครับผมหอม จะผัดจะจะผัดจะต้มนึ่ง จิ้มอะไรได้หมดต้มแกงได้หมดอร่อยครับผม ขอบคุณครับผม